พฤศจิกขาหนูต้องมาเสริมกับคุณแม่นะคะถ้าหนูได้ไพ่แบบนี้นะคะ มันเหมือนการหดหู่เหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายทุกเรื่องเลยตอนนี้นะคะ อ่ะมาดูเรื่องงานนะคะเรื่องงานตอนนี้นะคะเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่าย เบื่อทุกเรื่องเลยหนูตอนนี้นะคะ แม่เลยมองว่า ภาระบางอย่างที่ไม่เกี่ยวกับหนูหนูก็ต้องทำงานที่ไม่เกี่ยวกับหนูหนูก็ต้องมาทำอะไรก็หนูอะไรก็หนูแล้วนะงานตอนนี้แล้วก็หนูถูกเพ่งเล็งกับจากเจ้านายนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ด้วยหนูเป็นคนที่ว่าช่างมันช่างไม่ได้นะลูกมันจะมีผลกับงานหนูถ้าอะไรไม่ชอบอะไรไม่ควรพูดเลยนะคะไฟค่ะลูกไฟนะคะต่อไปเรื่องการเงินนะคะเรื่องการเงินหนูคาดหวังไว้กับการเงินมันซึ่งเป็นไปไม่ตามที่หนูหวังที่หนูฝัน ทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับการเงินอาจจะไม่ค่อยสำเร็จนะคะ ยังคาดหวังกับการรอคอยเรื่องเงินอะไรบางอย่างนะคะแม่มองว่าอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรความหวังที่ลิบหลี่เรื่องการเงินของหนูละกันแต่ว่าการใช้ชีวิตตอนนี้เรื่องการเงินแม่มองว่าให้ประหยัดเท่าที่ประหยัดได้นะคะหนูมีเกณฑ์สูญเสียเงินก้อนใหญ่อาจจะเป็นจากสิ่งรอบตัวอาจจะเป็นการ ยานพาหนะนะคะเสียเงินต้องซ่อมรถซ่อมบ้าน นะคะเกี่ยวกับสิ่งใช้ประจำวันนะคะเสียเป็นเงิน เนาะแต่ว่าช่วงปลายเดือนหนูอาจมี โชคเข้ามาเกี่ยวกับการเงินลองเสี่ยงโชคดูช่วงปลายเดือนอาจจะได้ลุ้น มาเติมเงินให้หนูมีเงินหมุนนะคะช่วงนี้ดวงของหนูการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะอดทนไปนะคะอดทนแต่ว่าในช่วงนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ช่วงปลายเดือนแล้วจะดีขึ้นจะโอเคขึ้นนะคะเรื่องการเงินหนูเนาะอาจจะได้รับการ ช่วยเหลือจากใครบางคนนะคะส่วนเรื่องความรักนะคะส่วนเรื่องความรักสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วและรู้สึกว่าอยากเลิก อยากเปลี่ยนแปลงอภัยแล้วอภัยอีกก็ยังเหมือนเดิม หนูเลือกที่อยากไปหลายรอบแล้วแต่หนูก็ไปไม่ได้เพราะว่าอะไรหลายๆอย่างอาจจะเป็นเพราะลูก เพราะครอบครัวเพราะภาระ เพราะอะไรหลายๆอย่าง และอีกข้อหนึ่งคือการกลัว กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ หนูเลยทำให้หนูลังเลนะคะสำหรับคนที่มีคู่ตอนนี้ทำให้หนูลังเล แม่เลยมองว่า ถ้าหนูรู้สึกว่า หนูเป็นคนความอดทนสูงมาก มันเลยทำให้รู้สึกว่างั้นหนูทนก่อนทนจนหนูรู้สึกว่า ไม่เหลือแล้วว่าความอดทนน่ะไม่เหลือแล้ว ค่อยออกมาลูก ค่อยออกมาอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะสิ่งที่หนูรอคอยสิ่งที่คอยหนูอยู่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้หนูยิ้มและมีความสุขค่ะลูกส่วนใครที่โสดนะคะใครที่โสด จะมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจ เขาอาจจะถูกใจเราแล้วไม่ถูกใจเขาก็ได้นะลูก เป็นคนสูงอายุนะคะเป็นคนที่อายุมากกว่าเราอย่างน้อย 3-5 ปีเลยทีเดียวนะคะหน้าที่การงานดีแต่อาจจะไม่ตรงสเปคเราแต่เขาเข้ามาอุปถัมภ์เราพาเราไปในทิศทางที่ดีมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่เป็นคนที่ อารมณ์อาจจะลมแรงนิดนึงขี้หึงนิดนึงนะคะข้อเสียของเขามี2ข้อนะคะที่เหลือแม่มองว่าเขาพาไปในทิศทางที่ดี นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับราศีพิจิกค่ะ